สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนมิถุนายน 2568 หรือปี 2025 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่2ดาบเข้ามาอยู่ใบแรก ไพ่2ดาบคือไพ่คิดกังวลนะ หรือเป็นไพ่ที่กำลังตัดสินใจรวมถึงปัญหาด้านเอกสารด้านสัญญานะมีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ เจออิทธิพลของไพ่10ดาบเข้ามากระทบอีกจาก2ดาบเป็น10ดาบหูคิดแบบว่าคิดหนักมากช่วงนี้นะคะจาก2ขยับขึ้นเป็น10เลยนะคะฉะนั้นต้องควบคุมความคิดอย่าคิดฟุ้งซ่านอย่าสงสัยมากในช่วงนี้นะคะรวมถึงต้องระวังเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารหรือการคอมเมนต์ใครด้วยในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะอารมณ์ไม่ปกติเนี่ยชอบไปคอมเมนต์เหลือเกินในช่วงนี้มันจะมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะฉะนั้นต้องระวังด้วยอะค่ะรวมถึงถามว่าเดือนนี้คิดมากเรื่องอะไรคิดมากเรื่องลูกนะคะคิดมากเรื่องลูกคิดมากไม่พอนะจัดแจงชีวิตลูกไม่พอนะคะยังโทรศัพท์ไปหาลูกอีกนะโทรไปในแง่มุมไหนไปกดดันเขานะคะแล้วก็มองว่าในเรื่องของคำพูดที่ลูกสื่อสารกับเราเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะจริงๆเด็กเนี่ยหรือเยาวชนเนี่ยเขามีการพัฒนาตัวเองนะคะได้อย่างรวดเร็วฉะนั้นความคิดของเขาเนี่ยเป็นความคิดที่ค่อนข้างทันสมัยหรือคุณพ่อคุณแม่ต้องรับฟังไว้นะคะฉะนั้นถ้าเราคิดฟุ้งซ่านเรื่องลูกมากแต่เราไปกดดันเขามันจะทำให้เกิดผลเสียนะคะแต่ถ้าเราคิดมากเรื่องลูกเราต้องให้เขาแสดงออกหรือต้องยอมรับความเป็นตัวตนของลูกด้วยนะคะจะทำให้นะคะมีการสื่อสารกันหรือการปรับในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันได้เป็นอย่างดีฉะนั้นอย่าไปคิดหรืออย่าไปกดดันเขาเยอะในช่วงนี้นะเดี๋ยวนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ การตัดสินใจเข้ามาบ้างแต่ว่ามีข้อมูลที่ลึกซึ้งมากขึ้นก็หมายความว่าอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ข้อมูลแหละหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความต่างๆนะคะก็อาจจะกลับมาให้ได้แก้ไขบ้างในช่วงนี้นะรวมถึงอิทธิพลของไพ่การเรียนการศึกษาค่ะก็ยังเข้ามาด้วยบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะเรียนต่อหรือมีความคิดที่จะไปเรียนอะไรเพิ่มนะหรือบางคนเนี่ยไม่ได้มีการเรียนนะคะก็อาจจะคิดเรื่องการเรียนของลูกนะคะให้ลูกเรียนเพิ่มเรียนเสริมนะคะหรือมีการคิดว่าจะปรับเปลี่ยนสาขาการเรียนให้ลูกอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการเรียนตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะบางคนก็อยู่ในช่วงที่มีโอกาสที่จะไปสร้างกุศลในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะหรือมีเรื่องของกุศลเข้ามาให้ได้ทำแหละซึ่งถือว่าก็เป็นกุศลที่เราแบบอาจจะทำไม่เสร็จในอดีตนะคืออดีตไหนอดีตชาติน่ะ <laughs> ชาติก่อนอาจจะทำไม่เสร็จ ชาตินี้อาจจะกลับมาให้ทำใหม่นะต้องทำให้เสร็จนะมันก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่แบบ ชาตินี้มันก็ยังเหมือนกับว่าต้องทำให้มันเสร็จแหละนะคะฉะนั้นในเรื่องของกุศลถ้ามันเข้ามาในช่วงนี้นะคะก็ให้ทำแล้วกันแต่อย่าทำเกินกำลัง ทำตามกำลังหรือคนไหนที่ไม่มีกุศลหรือไม่ได้ไปทำบุญในช่วงนี้ก็ให้นั่งสวดมนต์เจริญภาวนานะคะแล้วก็อุทิศให้กับเทวดาประจำตัวคุณพ่อคุณแม่เจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วก็กุศลที่เราเคยสร้างแต่สร้างไม่เสร็จอุทิศให้กับครูบาอาจารย์แหละนะคะจะทำให้บุญส่วนนี้นะคะเข้ามานะคะช่วยเหลือนะคะให้เรามีความสุขหรือว่ามีโอกาสที่ดีมากๆในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นนะคะเดือนนี้นะคะมองว่าอิทธิพลของไพ่การทำงานเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องเต็มที่นิดนึงโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของสัญญาเรื่องเอกสารที่ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะก็ยังต้องทำให้มากสำหรับคนที่เกิดนะคะปีวอกรวมถึงปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะก็อาจจะเข้ามาให้จัดการบ้างในช่วงนี้นะคะปัญหาเก่าปัญหาเดิมนั่นแหละหรือว่าคนเก่าคนเดิมก็อาจจะเข้ามาขัดแข้งขัดขาบ้างในช่วงนี้แต่ขอให้อดทนนะคะตำแหน่งของหัวหน้ายังเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่เพียงแต่ว่าคนไหนที่มีหัวหน้าที่อายุน้อยกว่าอาจจะต้องระวังปัญหานะคะหรือการทำงานร่วมกันบ้างนะคะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะเพื่อนร่วมงานนี่ยังเข้ามาแก้ไขปัญหาให้นะหรือสร้างความสบายใจตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องอ่ะโดยเฉพาะคนที่ได้ลูกน้องที่อายุมากกว่า <laughs> อันนี้อาจจะต้องแบบว่าต้องระวังหน่อยเพราะว่าลูกน้องอาจจะเป็นคนที่หัวเก่านะคะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนที่แบบ ความคิดหัวเก่าอ่ะอนุรักษ์นิยมอะไรประมาณนี้ค่อนข้างเข้าใจยากตรงส่วนนี้อาจจะไม่ไวกับเรื่องงานนะคะแต่ถือว่าก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์เหมือนกันนะฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องลงไปปรับนะคะหรือลงไปพูดคุยนะทำให้เกิดงานหรือเกิดการบริการที่ดีด้วยนะคะ มองว่าการทำงานมันก็ยังมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีวอกอยู่แหละแต่ว่ามันมีที่คนของไพ่ดาบเมื่อมีไพ่ดาบปุ๊บมันก็เป็นไพ่ที่มีปัญหาอุปสรรคนะฉะนั้นในเรื่องของการจะเดินเรื่องเอกสารเรื่องงานหรือว่าการสื่อสารอะไรในช่วงนี้นะคะเราก็ต้องวางแผนให้ดีนิดนึงมันต้องอ้างอิงอะไรมันต้องอ้างอิงความถูกต้องนะเพราะไพ่ความยุติธรรมขึ้นไพ่ความยุติธรรมเนี่ยเป็นไพ่ที่นะคะการทำงานเนี่ยมันต้องทำอย่างถูกต้องถูกกฎระเบียบหรือแม้แต่การพูดหรือการสื่อสารอะไรในช่วงนี้นะคะต้องยึดหลักความถูกต้องเท่านั้นหรือต้องมีสิ่งที่อ้างอิงได้นะคะคนอื่นเขาถึงจะเชื่อถือนะคะรวมถึงเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความถ้าเรียนรู้เอาไว้บ้างนะคะก็จะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังต่อสัญญาบ้านสัญญาร้านด้วยนะคะเราก็ดูในเรื่องของข้อมูลให้ดีนิดนึงนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็มองว่าไพ่การเงินก็ยังขึ้นนะคะไพ่เจ้าชายเหรียญเนี่ยก็เป็นไพ่รายได้นะคะที่ยังเข้ามาถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่การเงินที่ยังเข้ามาเรื่อยๆนะไพ่เก็บเล็กผสมน้อยนะคะก็ถือว่าการเงินยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีวอกค่ะแต่เดือนนี้มันเจออิทธิพลของไพ่เสียหายมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสัญญา ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยโทรศัพท์มือถือแหละเสียต้องซ่อมแซมของเราไม่เสียของลูกอาจจะเสียนะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยแล้วก็บางคนก็มีปัญหาเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการต่อสัญญาบ้านสัญญาร้านนะหรือการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบ้างนะคะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้อาจจะเข้ามาในช่วงนี้ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องรัดเข็มขัดนะสำหรับคนที่เกิดปีวอกนะคะแล้วก็ให้ระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยอย่างที่เตือนไปตอนต้นน่ะเวลาอารมณ์ไม่ปกติอย่าไปคอมเมนต์อะไรนะคะถ้าคอมเมนต์ปุ๊บนะคะรับรองเลยนะกฎหมายมาทันทีเลยนะคะฉะนั้นต้องระวังด้วยอะค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆนะคะมีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะรวมถึงนะคะคนเก่าอาจจะกลับมาแต่ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันพัฒนายากค่ะมันมีความแตกต่างกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันเรื่องของอายุที่ต่างกันเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่เข้าใจกันน่ะฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะมองว่าเป็นความรักนะคะที่ ยังปรับกันได้คือช่วยกันดูแลลูกอ่ะหรือบางคนก็ยังทำธุรกิจนะคะหรือยังส่งเสริมกันอยู่นะคะก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ความรักนะฉันก็มองว่ายังรักกันนะคะหรือยังปรับกันได้เพียงแต่เดือนนี้มันเจออิทธิพลของไพ่ที่แบบคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือไม่ค่อยพูดคุยกันนะหรือปัญหาเรื่องลูกเรื่องอะไรอาจจะเข้ามากระทบบ้างเดือนนี้เราก็ต้องปรับนะคะหรือต้องแบบเติมความหวานกันให้มากนิดนึงนะคะแล้วสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความรักหรือการแสดงความรู้สึกนะคะต่างๆเนี่ยมันก็ต้องแสดงให้มากความห่วงใยกันความรักกันแบบนี้รวมถึงถ้าเดือนนี้มันครบรอบการแต่งงานหรือว่าอยู่ในช่วงที่จะกำลังจะวันเกิดละนะคะหรือแม้แต่นะคะช่วงวันหยุดช่วงวันพิเศษเนี่ยถ้ามีโอกาสพากันไปทำบุญนะคะก็จะทำให้ในเรื่องของความรักนี่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระวังค่ะอิทธิพลของไพ่2ดาบต้องระวังปัญหาเรื่องของสายตาอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะปัญหาด้านช่องปากด้วยนะรวมถึงนะคะอิทธิพลของไพ่นะคะอาการอักเสบบริเวณลำคอนะคะลำไส้ไม่ค่อยดีนะในช่วงนี้โครงสร้างกระดูกด้วยนะคะการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่าบางคนปวดกระดูกไขสันหลังนะคะอิทธิพลของไพ่ที่เหมือนกับ ความเสื่อมของร่างกายนะฮอร์โมนเรื่องของโรคชราอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดความเสื่อมอย่างเช่นสายตาอาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าเดิมอะไรประมาณนี้นะมีเรื่องของอาการแบบความจำหลงหลงลืมลืมแบบนี้นะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าไพ่ดาบส่วนใหญ่ก็เป็นไพ่ที่มีการอักเสบอยู่แล้วรวมถึงในเรื่องของโรคเก่าๆเนี่ยมันก็อาจจะกลับมาด้วยนะคะแต่คราวนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมออยู่ฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายถามว่ายังฟื้นตัวได้นะหรือว่ายังมีคุณหมอเข้ามาดูแลอยู่นะคะแต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยก็ต้องไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การนอนดึกนะคะหรือนอนไม่พออยู่นะคะแล้วก็โรคเครียดแหละฉะนั้นก็ต้องไปลดลงแล้วก็การรับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะรวมถึงนะคะเรื่องของการรับประทานอาหารนี่ก็พยายามอย่ารับประทานอาหารที่แบบ ซ้ำๆกันทุกวันน่ะต้องแบบรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะตรงส่วนนี้ด้วยจะทำให้สุขภาพร่างกายนะคะก็ยังถือว่ายังกลับมาแข็งแรงสำหรับคนที่เกิดปีวอกอยู่การดื่มน้ำด้วยนะน้ำเปล่าให้เพียงพอต่อวันจะช่วยเหลือได้เยอะเลยนะคะและไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะรวมถึงเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะก็อาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูแลค่ะ เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลานะคะไปทำบุญก็คือ1ทำบุญนะคะให้ทำบุญกับ จริงๆเห็นอิทธิพลของไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ ท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะฉะนั้นถ้ามีโอกาสไปกราบนะคะก็ให้ไปกราบท่านนะคะท่านท้าวเวสสุวรรณโนขอให้ท่านช่วยนะขจัดอุปสรรคนะคะให้นะคะรวมถึงนะคะกราบพระพุทธชินราชพระพุทธโสธรค่ะก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาหรือถ้าเดือนนี้ มีบุญกุศลที่เหมือนกับว่าเขามีการแบบสร้างโบสถ์วิหารหรือว่าสร้างพระนะคะต่างๆในช่วงนี้นะคะก็ให้ไปร่วมสร้างด้วยนะคะรวมถึงควรที่จะหาเวลาไปกราบไหว้นะคะอนุสาวรีย์หรือตัวบุคคลน่ะประจำจังหวัด ก็คือ ตัวบุคคลประจำจังหวัดก็หมายความว่า อนุสาวรีย์สำคัญหรือบุคคลสำคัญน่ะประจำจังหวัดที่เกิดของตัวเองน่ะให้ไปกราบไหว้ขอพรท่านนะคะจะทำให้ในเรื่องของดวงชะตาโดยเฉพาะเรื่องของความรักเรื่องของการเดินเรื่องอะไรต่างๆของเรารวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะเดือนนี้นะคะมองว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจรวมถึงในเรื่องของสัญญาต่างๆอาจจะเข้ามาบ้างแต่ถือว่ายังไงงานก็ยังสำเร็จนะคะฉะนั้นถ้าเรื่องไหนที่ยังตัดสินใจไม่ได้อย่ารีบร้อนนะคะมองว่าต้องหาข้อมูลนะคะให้มากหรือปรึกษาผู้ใหญ่ให้เยอะนะคะจะทำให้เกิดผลในด้านดีค่ะหรือบางคนเนี่ยเป็นเรื่องของสัญญางานสั้นๆนะคะแต่ก็ขอให้ทำเต็มที่แล้วกันก็มองว่าจะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องของการเงินมองว่ารายได้ดีนะถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายแต่ก็เป็นคนที่มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆหรือยังหาเงินได้อย่างรวดเร็วนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะความสัมพันธ์นะคะก็อาจจะต้อง เติมความหวานกันให้มากแหละในช่วงนี้นะเพราะว่าความคิดแตกต่างกันนะคะฉะนั้นต้องปรับกันหรือเติมความหวานกันให้เยอะค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถ้าอายุไม่เกิน 24 ปีแต่อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะหรืออยู่ในช่วงที่กำลังทดลองงานอยู่ขอให้อดทนหรือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังจะสอบนะคะก็อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการสอบหรือเรื่องของการทำงานบ้างนะคะก็ขอให้อดทนแล้วกันมันยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่แต่เราต้องปรับตัวนะคะต้องเรียนรู้งานให้มากบางคนไม่ได้มีสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวารลูกน้องซึ่งเราต้องลงไปจัดระบบหรือจัดการทำงานให้ดีให้มันสอดคล้องกับตัวบุคคลด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็มองว่าค่าใช้จ่ายยังมากแล้วก็ต้องระวังการถูกหลอกลวงจากคนใกล้ชิดด้วยรวมถึงค่าใช้จ่ายเรื่องลูกหรือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวจะเยอะนะคะหรือว่ากับคนรักเนี่ยต้องระวังนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะคะหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันแต่ความสัมพันธ์มันยังมีปัญหาฉะนั้นความรักยังไม่ลงตัวนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปากเสียงกันในช่วงนี้คู่ครองความรักอาจจะนอกใจด้วยนะคะฉันต้องระวังค่ะสุขภาพร่างกายต้องระวังจริงๆอิทธิพลของไพ่ถ้วยนี่ก็คือเรื่องของอาหารการกินนะแต่ว่าไพ่ปีนี้ยังบ่งบอกในเรื่องของแบบ โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับหัวใจอ่ะการเต้นของหัวใจนะคะฉะนั้นอาจจะต้องระวังด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีเพราะเป็นคนที่นะคะมีความตรงไปตรงมาแล้วมีความยุติธรรมค่ะฉะนั้นการทำงานหรือปัญหาอะไรสามารถแก้ไขไปได้รวมถึงจะมีคนเก่งๆนะคะเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้นะคะงานอาจจะมีความรับผิดชอบนะคะหรือได้งานใหญ่นะคะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะส่วนเรื่องของการเงินมองว่ารายได้มาจากงานถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ถือว่าดวงการเงินยังควบคุมได้นะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงพบรักต่างวัยหรือมีคนเก่ากลับเข้ามาแต่ความสัมพันธ์นะคะยังแบบต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ต้องเติมความหวานกันในช่วงนี้ต้องให้ได้รับอย่างเท่าเทียมค่ะก็มองว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีอิทธิพลของไพ่การแก้ไขปัญหาเข้ามาเคลื่อนไหวฉะนั้นถือว่าเป็นคนแก้ไขปัญหาเก่งแล้วก็เป็นคนที่คล่องนะกับเรื่องของการเดินเรื่องกับเรื่องงานโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความก็เป็นคนที่มีพื้นฐานความรู้ด้านนี้อยู่แล้วนะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่สามารถแก้ไขและทำให้เกิดโอกาสกับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถือว่าอิทธิพลของไพ่นะคะความสุขเข้ามาเคลื่อนไหวฉะนั้นการทำงานนะคะหรือว่าในเรื่องของการทำธุรกิจ ด้านการบริการหรือธุรกิจครอบครัวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะส่งผลดีในช่วงนี้หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะก็ถือว่าจะเกิดโอกาสมากๆเพียงแต่ว่าเราต้องกระตุ้นกับเรื่องงานด้วยเพราะว่าเดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่ความสุขเข้ามาเคลื่อนไหวแล้วก็เรื่องของไพ่ภาษีสังคมอ่ะอาจจะเป็นช่วงที่เรามีภาษีสังคมเยอะนะคะแล้วก็ต้องคือไปเที่ยวก็ได้แหละแต่ต้องทำงานให้เต็มที่นะคะ คือบางคนก็ได้ไปทำงานด้วยแล้วก็ได้แวะเที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะเป็นไพ่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพียงแต่ว่าอย่าทำให้ ในเรื่องของการที่เราไปเที่ยวแล้วมันกระทบกับงานอันนี้ต้องระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่ารายได้นะคะก็ยังเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่าภาษีสังคมมากนะฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมบ้างนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะแต่เป็นความรักนะคะที่ยังต้องใช้เวลาเหมือนกันต้องคบหากันให้เกิน3เดือนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะมองว่ายังเป็นความรักที่ดีคือบางคู่อาจจะมีข่าวดีนะข่าวมงคลหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธเนี่ยนะคะในเรื่องของนะคะการทำงานถ้าเรายังว่างงานอยู่นะให้ไปสมัครงานนะก็คือมันมีอิทธิพลของไพ่ที่แบบว่าไม่ได้ทำงานประจำอะทำงานเป็นช่วงๆทำแล้วก็หยุดไปเที่ยวทำแล้วก็หยุดไปเที่ยวแบบเนี้ยถามว่ามันมีความสุขไหมมันก็มีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าความมั่นคงกับเรื่องงานนี่มันก็ยังไม่มั่นคงเท่าที่ควรนะคะแต่ถามว่าถ้าเราเลือกในเรื่องของความสุขมากกว่านี่ก็มองไม่เสียหายเพราะว่าเดือนนี้เราจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความสุขความสบายใจมากกว่ารวมถึงนะคะคนที่เกิดวันพุธเนี่ยอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมงคลต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะแล้วก็เด่นเรื่องการเงินค่ะรวมถึงอาจจะมีข่าวทางไกลมีคนมาเยือนหรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยนะคะมีดวงพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือว่าเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะฉะนั้นถือว่ามีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะเพราะมันยังเป็นไพ่การคบซ้อนหรือคบมากกว่า1คนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะในเรื่องของความรักถ้าเดือนนี้คู่ครองรักพาไปเที่ยวทะเลนะคะไปเที่ยวธรรมชาติหรือพาไปกินอาหารทะเลบ่อยๆในช่วงนี้นะคะอันนี้ก็มองว่านะคะเป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะแต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้มีสถานการณ์หวานชื่นกันเลยไม่ได้ไปไหนเลยต่างคนต่างอยู่ต้องระวังค่ะเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ เดือนนี้นะคะต้องระวังปัญหาเก่าๆจะกลับมารวมถึงนะคะคนเก่านะคะก็อาจจะกลับเข้ามานะขัดแข้งขัดขาหรือสร้างความเดือดร้อนให้ในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นปัญหาเรื่องเก่าเรื่องเดิมจะกลับมาให้ได้สะสางนะคะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องแบบสะสางเรื่องของปัญหาเดิมๆด้วยนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของทิฏฐิอีโก้ด้วยนะคะเพราะว่าทิฏฐิอีโก้มันจะทำให้เราสางงานไม่เสร็จนะฉะนั้นอาจจะต้องใช้หลักประนีประนอมฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องของสิ่งเก่าแล้วมันเคยผ่านมาแล้วแต่มันไม่เคยสำเร็จนะเดือนนี้อาจจะต้องใช้เรื่องอาจจะแบบต้องปรับใหม่นะคือมันเคยจะมีปัญหาแบบนี้มาก่อนละแต่ตอนนั้นเราก็มีทิฏฐิอีโก้ เราไม่อยากจะเคลียร์ปัญหาอะไรนะคะตอนนั้นปัญหามันเลยไม่จบไงแล้วมันย้อนกลับมาอีกในช่วงนี้เราจะไปใช้วิธีแบบเดิมไม่ได้มันต้องใช้วิธีแบบใหม่เห็นไหมคะฉะนั้นตรงส่วนนี้มันจะต้องปรับแล้วก็ไปลดทิฏฐิอีโก้ลงนะคะแล้วพยายามแบบสะสางในเรื่องของปัญหาเดิมๆด้วยหรือถ้ามันมีเรื่องของปัญหากับคนเก่าคนเดิมแล้วมันกระทบกับเรื่องงานนะคะในเรื่องของการได้พูดคุยกันเคลียร์ใจการเคลียร์ปัญหากันมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีในช่วงนี้นะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็คือต้องระวังปัญหาค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายเก่านะคะค่าใช้จ่ายใหม่นะรวมถึงคนเก่าที่เคยแบบหยิบยืมเงินไปแล้วไม่เคยคืนน่ะหรือปัญหาการเงินเก่าๆก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าจะกลับมาแต่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหากันค่ะจันต้องปรับนะคะหรือเติมความหวานกันให้มากในช่วงนี้นะก็ไม่พ้นเรื่องเก่าเรื่องเดิมนั่นแหละนะคะทะเลาะกันแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมมาชาตินึงแล้วอ่ะนะคะฉะนั้นอาจจะต้องแบบพยายามแบบปรับกันนะคะเราก็พูดคุยกันนะคะให้มากถึงจะเคลียร์ไปจบไปแล้วในเรื่องเก่านะ แต่ก็ยังกลับมาทะเลาะกันอีกชาติหนึ่ง <laughs> นะคะฉะนั้นแบบปัญหาเรื่องเก่ามันกลับมานะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งจับเข่ากันว่าเธอพูดเรื่องเก่ามาเป็นแบบ100 ครั้งแล้วนะคะเรื่องเก่าขอให้ผ่านไปได้ไหมเราเริ่มต้นใหม่ประมาณนี้ค่ะฉะนั้นในเรื่องของปัญหาเก่าปัญหาเดิมอาจจะต้องทิ้งให้หมดแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะถ้าเราไปยึดติดกับเรื่องเก่าๆเดิมๆเราก็จะอยู่ท่ามกลางปัญหาถามว่า มันรู้สึกว่าเราชนะไหมมันก็อาจจะรู้สึกว่าเราชนะก็ได้เพราะว่าในเรื่องของการอยู่ท่ามกลางปัญหามันรู้สึกว่าเราอาจจะมีความรู้สึก ที่เราไม่ได้ยอมแพ้นะคะแต่ว่าถ้าอยู่นานไปแล้วรู้สึกเหนื่อยไงฉะนั้นอะไรที่มันเหนื่อยแล้วมันยึดมากๆเนี่ยหรือว่ายึดกับเรื่องเก่าเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดผลดีฉะนั้นทิ้งมันไปซะนะคะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองใหม่เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆนะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์เนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะเป็นเดือนที่ต้องทำงานคนเดียวนะคะแล้วก็พึ่งพาคนอื่นยากต้องทำงานเช้ามากขึ้นกับดึกนะคะหรือแม้แต่ต้องไปทำงานนอกสถานที่ทำงานต่างจังหวัดโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายกับเรื่องงานหรือช่วงเวลาการทำงานหรือแม้แต่เรื่องตำแหน่งก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยในช่วงนี้ก็เลยยังบ่งบอกในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องงานอยู่โดยเฉพาะนะคะคนไหนที่ไม่ได้มีปัญหาแบบนี้แต่การทำงานที่เราทำอยู่เราก็ต้องดูแลด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นเดือนที่ถูก ตรวจสอบ ในเรื่องของการทำงานพฤติกรรมนะคะหรือใบอนุญาตหรือแม้แต่ในเรื่องของสินค้าที่เราทำเนี่ยเรื่องของวันหมดอายุต่างๆนี้ต้องระวังนะอาจจะถูกตรวจสอบเรื่องของวันหมดอายุนะคะสินค้าที่หมดอายุแล้วเนี่ยนะคะแล้วนำมา จำหน่ายเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็เดือนนี้ต้องรัดเข็มขัดนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นเลยนะทำแต่งานน่ะนะคะแล้วก็มันเป็นไพ่คนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ไม่หวานเลยนะต่างคนต่างทำงานนะคะฉะนั้นต้องปรับหรือเติมความหวานกันด้วยในช่วงนี้แล้วก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยอาการพักผ่อนน้อยนะคะแล้วรับประทานอาหารไม่เป็นเวลารวมถึงนะคะปัญหาเรื่องเลือดด้วยนะเลือดอาจจะจางในช่วงนี้นะคะรวมถึงอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะวันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคลสามารถนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนะคะเดือนนี้นะคะก็คือวันอังคารค่ะ วันพุธวันพฤหัสบดีนะคะวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันจันทร์นะคะแล้วก็วันศุกร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจจริงๆนะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะหรืออาจจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่เข้ามาให้เราต้องดูแลในช่วงนี้ค่ะบางคนก็ทำงานอยู่เบื้องหลังด้วยนะเดี๋ยวนี้อาจจะต้องออกมาทำงานอยู่เบื้องหน้าหรือแม้แต่ในเรื่องของการทำงานเป็นคู่นะคะก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นฉะนั้นมองว่าในเรื่องของการทำงานหรือการตัดสินใจที่อาจจะสร้างความลำบากใจให้บ้างในช่วงนี้ยังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่นะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็ถือว่านะคะ การเงินเนี่ยมอง3ใบแล้วก็ถือว่าเป็นเดือนที่การเงินมีการเคลื่อนไหว เรื่องของปัญหาการเงินต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายไปนะดังนั้นมองว่าการเงินนี่อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังมีรายได้เข้ามาละนะคะหรือเคลื่อนไหวต่อไปเรื่อยๆนะฉะนั้นในเรื่องของรายได้ถือว่ายังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นถือว่าการเงินยังดีแหละส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่จุดเทียนก็ค่อนข้างบอกว่าคนโสดมีโอกาสนะด้านความรักนะคะอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์แหละนะคะฉะนั้น มองว่าความรักเนี่ยมันบางคนเนี่ยนะคะจริงๆมันเห็นกันแล้วมันมีความลึกซึ้งกันละนะยังไม่ได้ทำจะเริ่มอะไรเลยนะแต่มันลึกซึ้งกันแล้วอะนะฉะนั้นมองว่าไพ่ออกมานี่คนโสดค่อนข้างเกิดโอกาสด้านความรักเลยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็มองว่ายังเป็นคู่ที่รักกันอยู่เพียงแต่ว่าการแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีให้มากนิดนึง แล้วบางคนเนี่ยถ้ามองไพ่โดยรวมนะมันเป็นไพ่การจดทะเบียนสมรสนะอ้าวนะคะมีโอกาสนะที่อาจจะมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสเกิดขึ้นยังไม่ได้จัดงานอะแต่จดก่อนเลยนะคะฉะนั้นถือว่ามีโอกาสด้านความรักแหละหรือแม้แต่สามีภรรยาก็อาจจะ มีความชัดเจนมากขึ้นกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็นะคะปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของการรับประทานก็คือต้องควบคุมเรื่องของโปรตีนในช่วงคือบางคนต้องควบคุมโปรตีนอยู่แล้วนะคะเพราะอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของการทำงานของไตด้วยนะเรื่องของการกินโปรตีนให้น้อยลงหรือการ ควบคุมให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมหรือแม้แต่อยู่ในช่วงที่เรากำลังควบคุมแคลอรี่ต่างๆเนี่ยก็อาจจะนะคะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยฉะนั้นไพ่ก็ยังบ่งบอกว่าต้องไปควบคุมเรื่องของโปรตีนให้มากอย่ากินเยอะแล้วก็ควบคุมเรื่องของแคลอรี่ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปวดกระดูกกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นบ้างแต่ถ้ามองไพ่โดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายก็ยังไม่หนักหนาหรือแย่อะไรนะคะก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ลองไปควบคุมการกินดูถ้าควบคุมการกินได้สุขภาพร่างกายก็จะกลับมานะคะฟื้นฟูนะคะแล้วก็แข็งแรงนะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ